ก่อนหน้านี้เนี่ยอีกหนึ่งเรื่องหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะกับบริษัทเอกชนนำเที่ยวเนี่ยหาดใหญ่เขาตื่นตัวเฝ้าระวังมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่ามีทัวร์เนี่ยเฉิดเงินหนี้ให้นะ
อืม ค่ะ เออเททั่วเลยนะ
ถูกต้องค่ะซึ่งบริษัทเอกชนบริษัทนำเที่ยวในจังหวัด
อืม
songkhla ค่ะก็ได้ตื่นตัวเฝ้าระวังหลังเกิดกรณีบริษัทนำเที่ยวเททัวร์ชิงปิดนี้เสียหายแล้วว่า2 ล้านบาทค่ะด้านตำรวจภูธรหาดใหญ่เขาได้มีการประกาศให้แจ้งผู้เสียหายให้แคบข่าวแจ้งความเพื่อดำเนินคดีเพิ่มเติมค่ะ กรณีที่บริษัททัวร์นำเที่ยวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla เชิญบริษัททัวร์ Follow Me จำกัดค่ะหลอกลวงให้กลุ่มลูกค้าซื้อทัวร์เพื่อท่องเที่ยวทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศโดยต้องจ่ายค่าใช้จ่ายนี่นะหรือว่ามัดจำไปแล้วต่อมาเนี่ยก็ได้พบว่าช่องทางติดต่อทางแอปพลิเคชันออนไลน์แล้วก็แอปพลิเคชัน Facebook ของบริษัทดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถติดต่อได้แล้วก็เททำการบริษัทซึ่งตั้งอยู่เทเลขที่6/36ถนนนิพาสงเคราะห์1ตำบลหาดใหญ่ก็ปิดทำการไปแล้วด้วยเหมือนกันก็รายวีเวลเจ้าของบริษัทค่ะซึ่งด้านผู้เสียหายก็ได้รวมตัวเข้าแจ้งความรวมแล้วเนี่ยความเสียหายก็เกิดขึ้นอยู่ที่2,300,400 บาทนะคะโอ้โหไม่ใช่ขีดๆเลยนะ
ใช
แล้วก็ยังไม่รวมจำนวนผู้เสียหายอีกส่วนหนึ่งค่ะที่เขายังไม่ถึงกำหนดเดินทางอีกหลายแสนบาทขณะที่ด้านสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ค่ะเขาก็ได้ออกประกาศประชาสัมพันธ์ผ่าน
่
Facebook ให้ผู้เสียหายที่ถูกบริษัท Follow Me ที่หลอกลวงเลยนะให้แคบข้าวแจ้งความเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อจะได้เป็นการรวบรวมพยานหลักฐานในการดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็ได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับผู้ประกอบการบริษัทนำเที่ยวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ถึงกรณีที่เกิดขึ้นนี่แหละว่าด้านนายทรงชัยมุงประสิทธิชัยนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัด songkhla ก็ได้บอกนะว่า กรณีที่เกิดขึ้นค่ะไม่ทราบแน่ชัดว่าบริษัทดังกล่าวนั้นชิงหนี้ลูกทัวร์ไปด้วยสาเหตุอะไรเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทนี้ไม่เคยมีประวัติเสียหาย
อืม
แต่ว่าการกระทำเช่นนี้ค่ะยอมส่งผลไม่ดีต่อภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวแล้วก็ความเชื่อมั่นต่อการให้บริการของบริษัทนำเที่ยวซึ่งก็อาจจะทำให้กระทบต่อบริษัทรายอื่นไปด้วยฉะนั้นแล้วค่ะตอนนี้เนี่ยนะหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องค่ะรวมถึงภาคเอกชนแล้วก็บริษัทต่างๆก็ต้องมีการตื่นตัวเฝ้าระวังกันมากขึ้นเพื่อจะได้เป็นการป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ในลักษณะนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเลยเนื่องจากว่าเหตุการณ์ในแบบนี้เนี่ยนะก็คือไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่มาก่อนค่ะ
ทีนี้ในฐานะที่เป็นนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัด songkhla ก็เลยมองว่าหลังจากนี้นะทางตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็สำนักงานทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวแล้วก็มัคคุเทศก์เนี่ยต้องมีการติวเข้มเพื่อจะสืบสวนหาสาเหตุแล้วก็เช็คประวัติบริษัทอื่นๆว่ามีลักษณะที่ก่อให้เกิดความเสียหายแบบบริษัทนี้เลยไหมนะคะซึ่งก่อนหน้านี้แหละวันที่ 12 เมษายนถ้าจำกันได้ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาก็มีกรณีที่คล้ายกับมณีมาแล้วนะคะก็คือมีไกด์คนไทยรับจองทัวร์จากนักท่องเที่ยวมาเลถึงก็เข้ามาเที่ยวในหาดใหญ่โดยหัวหน้าทัวร์ของมาเลเนี่ยใส่ความสนิทสนมกับไกด์จองทัวร์มาพร้อมกับโอนจองหลักแสนบาทแต่พอนักท่องเที่ยวหลายสิบคนมาถึงสาวหน่วยตกลงศูนย์เงียบกริบเลย
อืม ค่ะ อืม อ๋อ
นักท่องเที่ยวไม่มีโรงแรมไม่มีที่พักให้อยู่อาศัยแล้วก็ไกด์ตอนเรื่องก็ไม่รู้ซูนไปไหน
ค่ะ อืม
ชิงหนีไปเลยซึ่งก็มีการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของศาลแล้วด้วยนะคะท่านี้ก็จะเห็นได้ว่ามีกรณีที่เกิดขึ้นพอดีเนี่ยคล้ายๆกันถึง2กรณีในระยะเวลาที่มันเคๆกัน
ค่ะ
ก็เลยทำให้การดูแลควบคุมก็ต้องฝากไว้กับหน่วยงานภาครัฐอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้
อืม
ภาคส่วนต่างๆก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลด้วยส่วนประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวไม่ว่าจะจองทริปท่องเที่ยวทางในไทยหรือว่าต่างประเทศโดยเฉพาะการเดินทางแบบที่เป็นกรุ๊ปใหญ่ อันนี้สำคัญเลยก็คือขอให้ตรวจสอบให้ดีว่าคนที่พาเราไปเที่ยวหรือว่าบริษัทที่เราไปจองเที่ยวนั้นเขาสามารถเชื่อถือได้หรือไม่
อ่ะอีตรวจสอบพันผือก็ต้องบอกว่าโดยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวแล้วก็มัคคุเทศก์กรมการท่องเที่ยวซึ่งเขาก็จะมีข้อมูลประวัติต่างๆค่ะที่ถูกบันทึกเอาไว้ส่วนสมาชิกภายใต้สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลานะคะรวมถึงไกด์ภายใต้กันกับดูแลเราเนี่ยก็ทำงานกันแบบมืออาชีพไม่ได้มาโฉบเฉี่ยวเอาเปรียบนักท่องเที่ยวแต่อย่างใด
อืม ค่ะ อืม
ถ้ารู้ว่าบริษัททัวร์ไหนเนี่ยออกนอกกรอบมีปัญหากับการท่องเที่ยวค่ะก็จะต้องมีการเจรจาแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วก็เน้นย้ำนะว่าห้ามทำอะไรที่ฝ่าฝืนกฎหมายค่ะลองฟังเสียงเลยค่ะ
เพราะว่าเท่าที่เช็คดูเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่หาดใหญ่ ก็สองเคสเนี่ยเป็นครั้งแรกของเมืองหาดใหญ่ ก็เลยทำให้ตอนนี้บริษัททัวร์ต่างๆ หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย มีการตื่นตัว ตรงนี้ผมว่าทางสำนักงานทะเบียนเนี่ยกับตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยต้องติวเข้มเลยแหละ ต้องคอยสอดส่องดูแล ใช่ไหมครับสืบสวนเชิงลึกว่ากันไปนะครับว่าเอ๊ะบริษัทนี้มันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะ อย่าไปมองแต่หน้าร้าน อย่าไปมองแต่ตัวบุคคลมันก็ต้องเจาะลึกเข้าไปด้วย อันนี้ก็ฝากเอาไว้ แต่จริงๆแล้วมันมีน้อยนะผมพูดตรงๆสงขลาแทบจะไม่มีถ้าเทียบกับจังหวัดอื่น นะภาคใต้เราโอ้โหหาดใหญ่นี่น่ารักจะตายไป
นี่อันนี้สำคัญมากนะคะโดยเฉพาะคนเที่ยวเองอย่างเราเนี่ยถ้าเกิดจะไปเที่ยวที่ไหนก็แลบริษัททัวร์นั้นให้ดี
ค่ะ อืม ใช่ค่ะเช็คให้ชัวร์ก่อน
ว่าเขามีประวัติไหมแต่บางที่เนี่ยบางแห่งเขาอาจจะมีประวัติที่ดีมาก่อนแต่อาจจะไม่เคยเกิดกรณีพนีให้ระมัดระวังบางที่มันมีขวกเขาเรียกว่าเพจปลอม
ค่ะ อืม อ่า
ทำเป็นรีวิวปลอมทำว่ามีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกับเขาจริงได้รับประโยชน์จริงบางที่อาจจะเป็นเพจปลอมก็ได
ค่ะ แล้วก็บางทีต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันไปไกลแล้วบางคนเนี่ยคือปั๊มยอดวิวปั๊มนู่นปั๊มนี่ก็อาจจะสร้างความน่าเชื่อถือให้
้ อืม มัน ใช่เราอาจจะลงเชื่อไง
คนอาจจะตกเชื่ออืม
นะคะต้องระมัดระวังส่วนสองกรณีเดียวก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาก็จะเร่งตรวจสอบเพื่อจะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อไปนะคะ